ช่างหลวง จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับนะครับ เสียงปรบมือ จักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างไฟ10 ล้าน เทพเวลาเป็นผู้
สุดยอดนะครับสุดยอดของไฟท่านรัฐมนตรี
นี่แหละบุญวาสนา มันบ่เก่งอีหลีบ่ได้เป็น
คืนปานบอกไฟเลย
รัฐมนตรีกับบ่เก่งอีหลีนะบังไฟก็ขึ้นดีอีหลีบาดนี่สวดๆเลยท่านรัฐมนตรีอย่างไรนะครับ สวดๆนะครับพี่น้อง
น้ำตาสิไหล ผมไฟคืนดี
ท่าน
โยก ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไป
วางหาง
ให้บังไฟบางนี้ลงตะวันเด้อ จังจุดต่อไป
ควันติดบางๆตอนนี้ฝาหัวยังบอเปิดนะครับ การเผา ทะลุทะลวงทางก้นบังนะครับ
ลา
หมุนตีเป็นวงแคบควันยังติดตลอด
อาทิ
ให้ท่านกะทิบรรยายครับผม
หันหัวผายจังหวัดนั่นล่ะ
ครับผม รอไฟดับรอควันจาง ร้อย ผ่านไป
เอาท่านคุณใจท่านกะทิ ท่านสสว่าให้ผมบอกแหวนแน่พะนั่น บ้องไฟบ้างนี้ ผมจะพยายามบรรยายเป็นภาษาไทยให้สิ้นสุดนะครับ ถ้าผมตกกระมะก็ต้องขออภัย หมอดู เพิ่นบอกว่าบังไฟขึ้นแบบนี้นะ เจ้าของบังไฟ เป็นคนซื่อตรง ขึ้นตรงตรงขึ้นงามงาม ขึ้นงามกับงามขึ้นหน้าตาเพิ่นขึ้นตรงตรงกับซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ย่ำลงก็ลงซาซาลงแบบปลอดภัย
ฝาหัวเปิด
นะ
เขาอูดเขาอูด
นี่
ช่วงไฟตอนนี้ ร้อยหักนะครับ ไฟขนาดใหญ่ถือว่าสุดยอดนะครับลำตัวถือว่าสุดยอดมาก
ท่านกะทิครับเท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆต้องไป10 ล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับปลายหาง เสียบกับเสียบแบบมีเชิงครับ เสียบแบบมีเชิง ปลายหางเป็นตัวเริงการเผาย้อนเผาย้อนดันนะครับ โอ้ยก็จะเป็นเปิดเผยตัวตนนะครับ เบิ่งแบบจัดจ้า สายไม่กระสุด205 คะแนนผ่านไป
หันหัวพายทะเล
ปล่อยลดระดับนิ่มๆเบาๆยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคง เตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดองอย่าไปตกดวงมอน เพิ่นสิเสียดอกแล้ว มอน ตำแหน่งหางในพื้นฝ่าเท่าๆนะครับหลุดจากก้อนดำคนขาวมาเป็นพักพื้นผ่าเท่าๆอึดเปียกเอาสร้างมาบังกันบานหนึ่ง ตามลงมา เตอร์257 คะแนน
โอ้ 257งวดวันที่1เนี่ยอย่าลืมนะครับเด้อ250 257นะครับเด้อพี่น้อง
ซื้อใส่บัตร